นี่คือลักษณะยาส้มยาของหลวงปู่ฝั้น กว่าจะสำเร็จนี้ไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายๆเขาเรียกว่ากลั่น จะหยดทีละหยดทีละหยดเหมือนกับกลั่นเหล้า นะ ขวดนี้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะได้เป็นขวดเนี่ยชั่วโมงหนึ่งยังไม่เต็มด้วย หยดทีละหยดทีละหยด นะ สรรพคุณเนี่ยหลวงปู่ฝั้น ท่านว่านะ เว้นแต่โรคกรรมโรคเวรเท่านั้นที่รักษาไม่ได้เพราะยานี่มันเกิดจากนิมิตของท่านที่ท่านภาวนา ไม่ได้ด้นเดาอะไรจากที่ไหน ที่ประสบการณ์ของหลวงตาเนี่ย หลวงตาก็ต้องการพิสูจน์ หลวงปู่ฝั้นท่านบอกว่าเว้นแต่โรคกรรมโรคเวรเท่านั้นรักษาไม่ได้ หลวงตาพิสูจน์ยาขนาดนี้มา เรียกว่า เกือบจะยี่สิบกว่าปีนะ รักษาโรคมะเร็งเบาหวาน ทุกอย่างที่ที่เป็นเว้นแต่โรคกรรมโรคเวรอย่างที่ว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรโรคกรรมโรคเวรคือเอาไปกินมันไม่หายนั่นเอง หรือพูดถึงเขาก็ไม่สนใจเนี่ยเรียกว่าโรคกรรมโรคเวร ที่หลวงตา บอกกับลูกศิษย์ที่เป็นหมอที่ว่ามั่นใจที่สุดกับโควิดเนี่ยเพราะอะไรโควิดเนี่ยอยู่ในร่างกายเราเนี่ย สิบสี่วัน นะยังไม่เป็นไรนะแต่ว่า งูเห่ากัดเนี่ยไม่เกินสี่ชั่วโมงตายเห็นไหม แต่ยาส้มเนี่ยเอาอยู่ หลวงตารักษาพระ ตอนไปอยู่ประจวบประจวบนี้งูเงางูเห่านี่เยอะมาก ไม่เว้นแต่ละเดือนที่คนถูกงูเห่ากัดก็อาศัยยาส้มขนาดนี้จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เสียที่ประจวบยังกันแจกที่ประจวบอยู่ ทีนี้พูดถึงเรื่องที่หลวงตารักษาเองงูเห่าเนี่ย ตอนอยู่วัดป่าบ้านค้อก็งูเห่ากัดพระ ก็บอกไม่ต้องตกใจ ก็เอาสำลีเนี่ยแตะหัวเชื้อมันทำความสะอาดที่แผลที่งูกัด แล้วก็ผสมน้ำน้ำให้กินหนึ่งลิตร ก็เท่ากับพันซีซี ภายในสี่ชั่วโมงแผลที่มัน แดงผื่นหมดเลยนะไอ้งูเห่ากัดเนี่ย ขานี่แดงร้อนเอามือแตะเนี่ยร้อนวูบวูบวูบเลย กินยาเข้าไป ไม่ถึงสี่ชั่วโมง อาการที่แดงพืดเนี่ยหายไปเป็นปลิดทิ้ง ก็เลยมั่นใจเลยว่าโควิดเนี่ยมันจะอยู่กับเราตั้งสี่ เอ่อ สิบสี่ชั่วโมง ถึงจะเห็นผลว่าเป็นหรือไม่เป็นเนี่ย แต่ งูเนี่ยสี่ชั่วโมงตาย ก็เลยมั่นใจบอกหมอที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยไม่ต้องกลัว เขาก็ เอาไปกิน เขาบอกไม่เกินเจ็ดวันเขาไปทำงานได้ เนี่ย อันนี้คือหมอทั้งสองคนนะ ก็ ก็ ไปคุยกันกับอธิบดีแพทย์แผนไทย ท่านก็บอกว่ามันไว้ใจไม่ได้มันขึ้นรา ยาแพทย์แผนโบราณเนี่ยนะเก็บไว้มันก็ขึ้นขึ้นราได้ หลวงตาก็บอกว่าเอานี้เอาขวดไปให้ดูเลยนะผสมให้กินด้วย บอกว่าอย่างนี้มันไม่มี ราจะขึ้นตรงไหนเพราะว่ามันเป็นน้ำกรด ไม่ใช่กินเพียวๆอย่างนี้นะ ต้องผสม เอ่อ เจ็ดซีซีต่อน้ำพันซีซีนะ นะอัตราส่วน ทีนี้ก็ ขั้นตอนมันไม่มีทางที่จะเกิดเชื้อรา หลวงตาก็ให้ ท่านอธิบดีเนี่ย ส่งลูกน้องไปดูขั้นตอนในการผลิต จะจ่ายหมดนะค่าเบี้ยเลี้ยงค่าน้ำมันค่าอะไรเนี่ยสำหรับพนักงานเนี่ยข้าราชการที่ไปตรวจ การผลิต เขาก็ไม่สนใจเนี่ย ก็เลย หมอหมอที่เขาทำงานอยู่โรงพยาบาลมหิดลนะเขาก็ไปวิเคราะห์ เขาบอกว่ายาขนาดนี้เป็นขนาดเดียวในโลก ที่สามารถล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกายเราได้ เนี่ยเราลองกินได้เลยนะอย่างเรากินอาหารที่มี ไอ้ผงชูรสอ่ะมันจะคอแห้งเห็นไหม ดื่มเข้าไปหนึ่งแก้วหายเป็นปิดทิ้ง เออก็ โหเดี๋ยวนี้ คนหนึ่งนะ พระที่จังหวัดเลยท่านกระดูกหลังเนี่ยมันมันมันไปเจออุบัติเหตุ ต้องใส่เกราะ ไปบิณฑบาตก็ ลำบาก ก็เลยส่งยาส้มไปถวายท่าน เฮ้ยไปบิณฑบาตได้สบายไม่เจ็บไม่ปวดนะ นะบางคนกระดูกทับเส้นก็กินได้ พ่อของ ลูกสาวเอที่มาปฏิบัติธรรมอายุเจ็ดสิบกว่าปี ท้องผูกตลอดเป็นเป็นปีหลายปีมาแล้วท้องผูกต้องกินยาน้ำระดมพลถึงจะถ่าย เห็นว่าเป็นมาสามปี กินยาส้มถ่ายเป็นปกติ ขาที่ไม่มีแรงนะก็หายเป็นปกติ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะเพียงแต่ว่าอยากจะให้เกิดประโยชน์นะเพราะว่า มันมันคุ้มค่านะ ถ้ารัฐบาลสนับสนุนเนี่ยนะโอ้โหประหยัดเงินงบประมาณไม่รู้ว่ากี่แสนล้านเป็นยาสามัญประจำบ้านได้นะ นะหมอก็บอกว่าไม่มีทางหรอกหลวงพ่อ เพราะมันจะเสียผลประโยชน์การสั่งยามาเนี่ยมันมีใต้โต๊ะบนโต๊ะ ก็เลยเลิกพูดกันนะเรื่องราชการเนี่ยเลิกพูดกันเลย ที่พระที่รู้จักกันเนี่ยไปทำที่จังหวัดตากใครตามข่าวนี่จะเห็น หนังสือพิมพ์ลงนะคนไปเอายาส้มเนี่ยวันละสี่พันกว่าคนนะวันธรรมดานะถ้าวันเสาร์อาทิตย์วันละหมื่นกว่า นะผลที่สุดก็ทำต่อไปไม่ได้เพราะออ ยอเข้าไป ตรวจพระก็ไม่มีใบตรวจรักษาโรคอะนะ ก็เลยเลิกลาไปเนี่ย ก็คือ ทุกอย่างถ้ามัน ทำให้เสียผลประโยชน์ แก่เจ้าของร้านยาจากทั้งหลายแหล่เนี่ยมันไม่มีทางสำเร็จ เอาละอันนี้พูดถึงเรื่องโลกโลก ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง ธรรมะ เอ่อ <coughs> ก็ หลายคนนะ ถามลูกศิษย์ลูกหา มาก็มาสมาทานศีล ศีลอยู่ที่ไหน ก็ถามบางคนศีลอยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้ เนี่ยทานเออ อุปกรณ์เนี่ยที่ ที่พระพุทธเจ้าให้เป็นเครื่องมือฆ่ากิเลส ก็บทบทสรุปสามอย่างเนี่ยนะเอ้ยที่พระองค์ทรงแสดงไว้มากมายเนี่ยก็มีสรุปอยู่สามข้อ คือศีลสมาธิปัญญา ศีลอยู่ที่ไหน นะพวกเราเข้าใจไหม นะกิเลสอยู่ที่ไหนเอากิเลสก่อน กิเลสอยู่ที่ไหนลำพูน
ก็อยู่ที่ใจของ
อ่ากิเลสก็อยู่ที่ใจเรา ศีลก็อยู่ที่ใจเรา ลักษณะของศีลสมาธิปัญญาอยู่ที่ไหนสามอย่างก็อยู่ที่ใจหมดนะ เนี่ยทีนี้ศีลมีหน้าที่อย่างไร ศีลความหมายก็คือสำรวมระวัง สำรวมอะไรสำรวมกายวาจา นะแต่มันออกมาจากใจนั่นแหละแต่ว่าศีลนี้ทำหน้าที่หยาบหยาบคือเราผิดศีลมันก็จะเห็นชัดก็คือกายกับวาจา ส่วนใจนี้ศีลไม่เข้าไปรักษานะรักษาเพราะว่ามันก็ออกมาจากใจนั่นแหละแต่ว่า เราจะผิดศีลทางใจไม่มีนะ สมมุติว่าโอ้โหเราไปธนาคารเงินเป็นกระสอบกระสอบเราอยากจะได้คิดนะคิดอยากจะได้สักแสนเออสักกระสอบเนี่ย ไม่ผิดศีลใช่ไหม แต่เข้าไปขโมยเมื่อไหร่ถึงผิดศีลเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ปรับ ผิดทางศีเอ่อทางทางทางใจ อย่างพระเราเนี้ยถ้าปรับ ทางใจเนี่ยนะพระไม่มีเหลือหรอก โดยเฉพาะพระหนุ่มเนี่ยเห็นสาวๆก็ต้องคิดใช่ไหมว่าโอ้โหสวยจังเลย เนี่ย น่าได้อยากได้มาเป็นเมียนี่ความคิดเฉยๆนะ ก็ไม่ศีลก็ไม่ขาดเห็นไหม เพราะฉะนั้นศีล ก็มีหน้าที่สำรวมระวัง กายวาจา นี่คือหน้าที่ของศีล เราต้องเข้าใจหน้าที่ของศีล ศีลมีอยู่ตลอดเวลาถ้าเรา สำรวมเอาอะไรมาสำรวม ก็คือเอาสติ มาสำรวมกายสำรวมวาจาแต่ว่ามีสติก็คือมาจากใจเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเอ่อไม่มีใจก็ศีลก็ไม่มีแหละแต่ว่า หน้าที่ของศีลคือทำหน้าที่หยาบๆคือ ประคองจิต นะเขาเรียกว่าสำรวมระวัง สติสำรวมระวังไม่ให้ความผิดเกิดขึ้นทางกายที่เรียกว่าเวรห้า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มสุรายาเมา นี้ผิดทางกายทางวาจาเห็นได้ แต่ทางใจศีลไม่ไปคุ้มครองนะเฮ้ยอยากกินเหล้าจังเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ขาดศีลไม่ขาดนะเพราะเราไม่ได้ดื่มเพียงแต่ ใจมันอยากไปเฉยๆเพราะฉะนั้นเฮ้ยเมียคนนี้สวยจังเลยอยากได้มาเป็นเมียก็ไม่ผิดเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่า ใจนะ ไม่ไปคุ้มครอง เพราะฉะนั้นศีลเนี่ยจะสำเร็จก็คือจากใจนะ สำรวมระวังส่วนหยาบก่อนคือกายวาจา ให้อยู่ในกรอบของศีลห้าถ้ารักษาอุโบสถก็ศีลแปดถ้าเป็นเณรก็ศีลสิบ เป็นพระก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็สำรวมระวังเขาเรียกว่าอินทรีย์สังวร นั่นนะคือตัวศีลสังวรทางตาหูจมูกลิ้นกาย อันนี้แล้วก็มันก็มาจากใจนั่นแหละคำว่าสำรวมระวัง เพราะนั้นแต่ว่าที่จะผิดศีลก็คือผิดทางกายกับวาจา อันนี้เป็นหน้าที่ของศีล หน้าที่ของสมาธิสมาธิเนี่ย เราก็นึกว่าต้องไปวัดต้องไปนั่งสมาธิให้จิตสงบ คำว่าสมาธิในสัมมาสมาธิของพระพุทธเจ้าเนี่ยหมายถึง ความตั้งใจมั่น จิตที่ตั้งใจมั่น มันก็รวมทั้งสำรวมนั่นน่ะเห็นไหมสำรวมระวังถ้าเราไม่มี จิตตั้งใจมั่น การสำรวมระวังก็บกพร่องการทำอะไรก็บกพร่องหมดเพราะฉะนั้น สมาธิก็อยู่ที่ใจเราคือตั้งมั่นตั้งมั่นที่จะรักษาศีลตั้งมั่นที่จะสำรวมระวังสมาธิครอบหมดเลย เห็นไหม ศีลก็ต้องมีสมาธิมันทำงานอยู่ด้วยกันมันกลมกลืนอยู่ด้วยกันศีลสมาธิปัญญาแต่มันแยกหน้าที่เท่านั้นเอง ศีลมีหน้าที่สำรวมระวังนะ สมาธิมีหน้าที่ตั้งใจมั่นเพื่อที่จะไม่ให้เราออกนอกลู่นอกรอยคิดอกุศลทั้งหลายแหล่ก็อยู่ที่สมาธิ ส่วนปัญญาแปลว่าสอดส่อง ปัญญามีหน้าที่สอดส่อง สอดส่องอะไรสอดส่องอุบาย ทั้งหลายแหล่ที่เราเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นบ่อกเกิดแห่งปัญญาทั้งนั้น ก็สอดส่องหาปัญญามาสอนใจ สมมุติว่านี่เราสอดส่อง ก็ไปเห็นแอปเปิล แอปเปิลเนี่ยเราก็จะกินทั้งอย่างนี้ได้ไหม กินได้ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ต้องปลอก อย่างที่ทำให้เห็นเนี่ย ทีนี้เช่นเดียวกันทุกอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ปัญญาพิจารณาทำอะไรก็จะ หยาบเอ่อ คือมองเห็นทุกอย่างเนี่ยมันก็สักว่าเห็นเท่านั้นมันไม่ได้เกิดปัญญา เพราะฉะนั้น เมื่อเช้านี้พา ปุ๋ยไปดูท้องฟ้า นะว่าดูสิเนี่ยมรรคผลนิพพานมันอยู่ตรงตรงเนี้ย เนี่ย ทำไมถึงว่ามรรคผลอยู่บนท้องฟ้า ไม่มีใครตอบได้เห็นไหม ท้องฟ้าเนี่ย มันกว้างใหญ่ไพศาลเห็นไหม มีทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาวปุยเมฆสารพัดอย่างอยู่บนท้องฟ้าหมด ทีนี้ในแง่ของธรรมะ เราอยากได้พระจันทร์มีใครได้ไหม เห็นไหม เราอยากได้พระอาทิตย์หรือว่าอยากให้พระอาทิตย์เย็นมีใครทำได้ไหม ก็ไม่มีใครทำได้ ท้องฟ้าทั้งท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล ไม่มีใครได้อะไรอย่างแท้จริงกับท้องฟ้าเห็นไหม สมบัติที่อยู่เกลื่อนอยู่ในโลกใบนี้ มากมายก่ายกองมีใครได้บ้างไหม เนี่ย แค่นี้เราเข้าใจเนี่ยเราก็จะโลภเอาอะไรอ่ะ จะรวยเป็นล้นฟ้าล้นแผ่นดินก็ไม่มีใครได้ แม้แต่ตัวเราเอง ที่เรารักเราหวงแหนก็ยังไม่ได้เห็นไหม นี่แหละคำว่าอุบายปัญญามองเห็นทุกอย่างเพื่อมาสอนใจเรา ท้องฟ้ามีปุยเมฆมีอะไรต่ออะไร นะเราก็สมมุติอีกอะถ้าจะ ว่าให้จริงๆละเอียดเข้าไปอีกมันก็ไม่ได้มีจริงเมฆก็สมมุติ พระจันทร์เขาก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาเป็นพระจันทร์ พระอาทิตย์เขาก็ไม่รู้เรื่องว่าเป็นพระอาทิตย์ เนี่ยแต่เราก็ไปหลงว่าพระจันทร์พระอาทิตย์แต่เขาไม่รู้เรื่อง ก็เท่ากับเขาก็ไม่ได้เป็นอะไร นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างในโลกใบนี้ มีแต่สมมุติทั้งนั้น ใช่ไหม ถ้าอย่างที่เคยพูดอยู่ เราไปจ่ายตลาดนะแต่ลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่บ้าน แล้วจะซื้ออะไรได้ไหม ก็ไม่ได้เห็นไหม ฉันใดก็ดีโลกใบนี้ถ้าเราไม่ใช้สมมุติ เราจะได้อะไรไหม เนี่ยก็ไม่ได้อะไรสักอย่างเนี่ยสมมุติว่าสร้อยคอสมมุติว่าทองคำสมมุติว่าเพชรสมมุติว่าโน่นนี่แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พัน ของเกิดจากสมมุติทั้งนั้น ถ้าเราไม่ลงสมมุติมันก็ไม่มีค่ามีราคาอะไรเห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่เอาหรือ ก็ไม่ใช่เราเอาแต่เอาด้วยความไม่หลง เห็นไหมจะมีร้อยล้านพันล้านก็มีไปเถอะแต่มีด้วยความไม่หลง แต่เดี๋ยวนี้เรามีด้วยความหลง ว่าเป็นของเราจริงๆเราได้จริงๆ ทั้งๆที่เราก็เห็นทั่วบ้านทั่วเมืองตายไปไม่มีใครได้แม้แต่สลึงเดียว แต่เราก็ยังโลภเราก็ยังอยากได้ เราก็ยังหวงยังแหนเนี่ย บทสรุปนะ เราทุกข์เพราะอะไรอ่ะ ปุ๋ยเราทุกข์เพราะอะไร
ไปยึดติดกับสมมติ
ฮะ
ไปยึดติดกับสมมติค่ะ
อืมเรายึดติดในสมมุติเนี่ย ถ้าเราไม่ยึดติดสมมุติเนี่ยสมมุติถ้าเขามาด่าอีปุ๋ยอีควายเห็นไหม เราก็สบายเห็นไหมเพราะว่าปุ๋ยก็ไม่มี ไม่มีจริง อีควายก็เป็นคำสมมุติเห็นไหมแต่เราไม่รู้จริงก็ไปทุกข์กับสิ่งที่ไม่มีจริงนั่นแหละ ปุ๋ยมันก็ไม่มีจริงอีควายมันก็ไม่มีจริงแต่เราทุกข์ทั้งสองอย่างเขาด่าเรา เหยียดหยามเราว่าเป็นอีควาย นี้สรุปก็คือ ทุกข์เพราะเราไม่รู้แจ้ง ว่ามันเป็นสมมุติ เนี่ย ถ้าเรารู้แจ้งนะทุกข์ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ไม่มีจริง สุขมันก็ไม่มีจริงสักว่าความรู้สึกเท่านั้นเองเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้โลกทั้งโลกไม่มีอะไรเลย เห็นไหม ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้โลกวิทู พระองค์เนี่ยรู้หมดเลยโลกทั้งโลกไม่มีอะไรจริงๆที่มันมีเพราะเราหลงไปเองเท่านั้นเอง นี้การมาปฏิบัติธรรมก็คือเพื่อสร้างสติปัญญาให้รู้แจ้ง เห็นจริงตามความเป็นจริง จบ ความเป็นจริงก็คือไม่มีอะไร เห็นไหม น่าจะสำเร็จหมดเนาะอาจารย์อ้วน <laughs> เห็นไหม จำหลักไว้ง่ายๆนะศีลมีอยู่ตลอดเวลา ที่เราไม่ทำผิดก็คือสำรวมระวังกายวาจาใจเรานั้นไม่ให้ทำผิดเราก็มีศีลอยู่ตลอดเวลา สมาธิมีกับใจของเราอยู่ตลอดเวลาถ้าใจของเราตั้งมั่น เนี่ยเราจะต้องฝึกตั้งมั่นเนี่ย ไม่ใช่สมาธิความเข้าไปสงบนะสงบไม่รู้เรื่องหรอก แต่ว่าสมาธิตั้งใจมั่นอย่างเราขับรถเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจมั่นในการขับใช่ไหมรถข้างหน้าเบรกเราไม่เบรกเป็นไง แสดงว่าใจเราไม่เป็นสมาธิ ก็ชนเขาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการขับรถที่ปลอดภัยก็จะต้องมีสมาธิความตั้งใจมั่นใช่ไหม เขาจะเลี้ยวเขาจะหยุดมองกว้างไว้เลยคนจะข้ามถนนเขาจะหยุดเขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ่านออกหมด หลวงตาขับรถมาสามสิบกว่าปีไม่เคยชนใคร เพราะเวลาขับรถเนี่ยไม่ให้ใครมาคุยเลยนะหลวงตาเนี่ยตั้งใจขับอย่างเดียว นี่คือสมาธิความตั้งใจมั่น ไม่ใช่ว่าไม่ชนนะมีอยู่หนหนึ่ง ลงจากสะพานบางกอกน้อย รถ เบรกแตกรถหลวงตาเนี่ยนะ แล้วคันหน้าเนี่ย มันมันเอาไม่อยู่แล้วมันเบรกแตกอ่ะแล้วก็ลงลงลงสะพานอีกใช่ไหม เราจะเอาชนกับคันไหน <laughs> ข้างหน้าเราเป็นรถเบนซ์เสียเงินเยอะนะ ก็หลบออกมาชนซูบารุ <laughs> ซัดเปี้ยงเข้าไปซูบารุ เรามันเป็นรถเฟส นะกระโปรงเนี่ย ถึงติดล้อหลังเลยนะซูบารุของเราไฟไฟไฟหรี่ แตกเท่านั้นเอง เฟียสพันร้อย
เทียบพันร้อย
เนี่ยถ้าเราไม่มีสมาธิก็ซัดเบนซ์โอ้โหซ่อมไม่รู้ แค่ไฟท้ายเนี่ยข้างละหมื่น สมัยก่อนนะนะ ครั้งละหมื่นสองด้วยซ้ำนะ เนี่ยไฟท้ายรถเบนซ์ <laughs> อย่างเดียวเราก็โอ้ยไม่ได้การปุ๊บมาทางนี้เปี้ยงตรงนี้ เนี่ยก็คือต้องสมาธิความตั้งใจมั่นเห็นไหม มันก็ต้องประกอบด้วยปัญญาเมื่อมีสมาธิก็มีปัญญาตั้งใจมั่นจะเอาทางไหนที่มันเสียมากเสียน้อยนี่ต้องใช้ปัญญาแล้วเห็นไหม เนี่ยเราก็เอาละรถญี่ปุ่นซ่อมก็ง่ายไม่แพงเหมือนรถเบนซ์เนี่ยเขาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาประกอบอยู่ที่ใจเรา เมื่อเราฝึก อยู่ตลอดเวลามันก็จะสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวอยู่ในใจแต่มันแยกเวลาทำหน้าที่ หน้าที่ของศีลก็คือสำรวมระวังที่จะไม่ให้กายวาจาใจ กายวาจาไปละเมิดไปทำผิดอย่างอื่น สมาธิมีหน้าที่ตั้งใจมั่นในกิจที่เราทำให้มันสมบูรณ์ให้มันปลอดภัยนี่คือหน้าที่ของสมาธิ ปัญญาสอดส่อง ดู ที่เป็นคุณเป็นโทษ เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยหน้าที่ของปัญญา นะ มันก็อยู่ที่ใจเราหมดกิเลสก็อยู่ที่ใจเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้น ใจเรา เหมือนเก้าอี้ดนตรี เวลานั่งอ่ะเขานั่งได้คนเดียวใช่ไหม ตอนนี้กิเลสมันนั่ง มันนั่งอยู่ที่ใจ เราก็เอาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยไปแทรกแทรกแทรกให้มันออกไปให้มันออกไปจนกระทั่งเรายึดอำนาจมันได้เด็ดขาด กิเลสก็หมดปัญญา เนี่ยเพราะฉะนั้นพระอริยเจ้าท่านก็ยึดเนี่ยตอนนี้พวกเราทุกคนเนี่ย ก็จะถูกกิเลสยึดมาเป็นเจ้าหัวใจมานับภพนับชาติไม่ได้ พอเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาพระองค์สอนให้เรา เครื่องมือที่จะกำจัด ที่จะแย่งชิงเอา เก้าอี้จากอำนาจของกิเลสก็มีแค่สามอย่างศีลสมาธิปัญญาก็สรุปมาจากมรรคมีองค์แปดนั่นแหละแต่ว่า เพื่อให้เราเข้าใจง่ายก็แค่เนี้ยรักษาศีลสมาธิปัญญาศีลมีหน้าที่สำรวมระวังสมาธิตั้งใจมั่นปัญญาสอดส่อง สอดส่องอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควรเนี่ยหน้าที่ของปัญญาหมด ถ้าเรามีอย่างนี้เราก็สบายสบายนะต่อไปตั้งใจรับพร ก็ขอให้ ลูกหลาน จำไว้นะ อุปกรณ์ที่เราจะเอาชนะกิเลสตัณหาก็คือศีลสมาธิปัญญา ฝึกไว้ที่ใจศีลมีหน้าที่สำรวมระวังสมาธิมีหน้าที่ตั้งใจมั่น ปัญญามีหน้าที่สอดส่องให้รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควร โดยทั่วถึงกัน เพราะว่า ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอเป็นผู้ไม่มีเวรภัย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขออุทิศบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญมา แต่อดีต จนถึงปัจจุบัน แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ